ไปจริงจะผ่านการแต่อยู่ระหว่างการกักตัวอย่าง
วันนี้ถือว่า เป็นวันสำคัญนะครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับเพราะว่าจะมีการเลือกตั้ง ที่เราเรียกว่ารากเหง้าของการเมืองไทย นั่นคือการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับจังหวัด คือผู้บริหารระดับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับตลอดจนถึงนะครับตัวแทนพี่น้องประชาชน ในแต่ละเขต ที่เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เราเรียกว่าสจ.นั้นวันนี้นะครับผมถือว่าเป็น วันสำคัญนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งจะเป็นกำหนดทิศทางการเมืองนะครับของจังหวัดพะเยาในอนาคตว่า ชาวพะเยาจะตัดสินใจ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเมืองท้องถิ่นของ นะครับจังหวัดของเราอย่างไรนะครับ ซึ่งภายในเดือนมีนาก็จะมีการเลือกตั้งระดับนะครับส่วนท้องถิ่นแต่ละตำบลอีกนะครับดังนั้นระดับอบจ.ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับการพัฒนาสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับอย่างที่ผมหวังนะครับแล้วก็คาดการณ์ไว้ว่า ผมจะทำอะไรบ้างให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาทั้ง9อำเภอ นะครับ
ความคาดหวังอยากจะให้นักการเมืองของท้องถิ่นเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับของใน
คือการเมืองท้องถิ่นที่ผมพูดเสมอว่าเป็นรากเหง้านะครับของการเมืองไทย นะครับดังนั้นหากเราได้นักการเมืองผู้นำระดับท้องถิ่นที่มีคุณภาพมีองค์ความรู้มีความสามารถและมีวิสัยทัศน์นะครับและประการสำคัญที่สุดคือมีใจรักนะครับถิ่นกำเนิดของตัวเอง ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้น การที่จะได้นักการเมืองที่จะมาเป็นนายกอบจ.นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตลอดจนถึงสมาชิกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าได้บุคคลที่ไม่มีใจรักจริงไม่มีความพร้อมนะครับในทุกเรื่องก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ